ใครอยากกินอาหารปลา ยกมือ
เขาเจ้าทำให้ปลากระโดดเหรอ ดู
ใครอยากกินอาหารปลา
โยนเร็วๆดิโยนเยอะๆเร็วๆอ่ะอย่าเขาจะปีนลงไปเดี๋ยวหนูตกไปเป็นอาหารมันแทนแหละ โยนยังไงมา ทำให้มันกระโดดดิ
แหวะว่าอาหารปลามันกระโดดกระเด้งเลย
เออล่ออาหารปลาเยอะๆมันจะได้กระโดด เนี่ย
อุ้ยน้ำกระเด็น
มันจะกระโดด เออมันจะกระโดด
แหวะถ้าเอาไปนี่ เจ้าหนักแม่ไหม
นี่เมื่อกี้กระโดดเลยนะ เลยฝั่งนี้ดีกว่าค่ะเจ้าฝั่งนี้กระโดด
เอาไปเปาะ เปาะเปาะ ไปดี ไปดีปกมันก่อน เปาะโอ เปาะโอ เปาะโอโอ เปาะโอ เปาะโอ
อู้ปลากระโดดค่ะเจ้าดู โอ้ย
กระโดดถึงนู่นนะ มาที่สุขวัน อุ้ย
โอ้ย
ไอ้เกียร์เจ้าปลาตรงนู้นกระโดดเปลวมันปลาบินได้อะ มีจริงว่าปลาบินได้มีจริงว่าเป็น
ไม่รู้
ใครจะกินอาหารปลา ใครจะกินอาหาร
ดู
ถ้าใครจะกินอ่ะ เนี่ยใครอยากกินอาหารปะ
ดู โอ้ย
ใครจะกินอาหาร กระโดดจ้ะ ต้องเทหมดเลยดิ
เฮ้ยอย่าเทหมด
โอเคครับ มันยากันแล้วอุ่นไป เอาไป
เพราะเจ้ากรรมไงในของเธออ่ะ มันหกหมดแล้ว
มันก็หยิบได้
โอ้ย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 
เห็นเอาไว้ โอ้เป็นไง มันจะเอาใจน้ำ ดาวก็จ้า จ้า ได้ใจ โอ้เป็นไง ดาวกระจาย
ไม่ต้องไปไกลๆหน่อยเพราะตรงเนี้ยมันจะกระโดดไปได้มันติดตรงนี้ไงถ้าไปไกลๆมันจะกระโดดได้เยอะกว่า ถูกป่ะ เฮ้ยเขาจะป่ะมันกระโดดไม่ได้ ให้นำเอง เขาเจ้าทำแล้วปลาไม่โดด
ทำไมมันโดดเป็นสองดิ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเมื่อกี้เรากระโดด ก็เนี่ยเขาเจ้าโยนเร็วๆปุ๊บแล้วก็หยิบแล้วก็โยนอ่ะแล้วพับหนึ่งมันจะแย่งกันแล้วมันจะกระโดดเอง อุ้ย ทำอะไรเนี่ยมันเสียเวลา
ว่างมีปลาตัวใหญ่มานะเป็น ตัวใหญ่กว่านี้ ที่เขา
จะกัดควยมึงอะ
ว่ากันว่า
จะกัดควยมึงได้
แป๊บ เอ๊ะใจโยนสุดวัด ว้าว
พระเจ้าโยนสุดตัวมันบาอาหารจะไม่ลงอะตัวมึงอะแต่กิ้งลงไปแทน มันตอดหลุมกัดควยมึงคนแรกเลย
จ้าปลา
อ่ะมึงดูนะ เฮ้ยแกล้งห่านดีกว่า
ให้ระวังกับบ้าทำด้วย
ปรับกรรมแล้วให้อ่านปลา
ดูนั่น
ดูได้ เทไปเลยหมดแล้วเทไปเลย
มาเพลง
เอาเทเอง เทความถุงไม่ต้องใส่ลงไปนะ
โว
บาปกรรม้ เขย่าให้หมดลูก
ยังมีเยอะ
แล้วหนูก็เตะลงไปเลยที่หนูทำหกเนี่ย นี่ของหนูเนี่ย เก็บเลยลูก เก็บให้หมด
แกล้งห่านดีกว่าไหมแกล้งห่านมา แกล้งห่านก่อน ให้ห่านลงในน้ำก่อน
ไม่ยอมปลามันตอดห่านตายนะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวมันก็กินไง เขาเจ้าลองเขาเจ้าลองกระโดดไปดิ
ป้าวงน้ำมันจะกัดป่ะ
เขาเจ้าเตะอาหารลงไปดิให้มันกินเร็ว ไปเร็วๆรีบ ทำเร็วเสร็จเร็วก็ได้ไปต่อ
จะเมื่อปากขี้
ปลาขี้ตุดเหรอของเขาเจ้าเปล่า
นี่จะรอมัน ดูสีมือนะ ชี้จุดนะ
เขาเจ้ามีไม้กวาดไหมหาไม้กวาดมาฟาดเศษพวกนี้มันมีไม้กวาดมาฟาดเศษพวกนี้เอาไปดิ
มันจะแกล้งปลาด้วย มันจะเงยหน้านะใช่ป่ะ มันจะเงยหน้า เป็นไงมันจะชนกัน นี่
จะไปโรงหนังไหม
ไม่
ไม่ไปแล้วแต่
รออ่านจะเสร็จหมด